Oh, camper, camper. Oh, camper, camper.
นี้
อ่าสวัสดีครับอยู่ผม nine caster นะครับ วันนี้เอามาเล่นเกมเบสบอลอะไรอีกแล้วครับ
ครับ แล้วก็มาอยู่กันกับผมนะเด็กกาซาเกมเมอร์นะฮะ ซึ่งจะเป็นทางนายนะครับ ที่อัดนะไม่ใช่ผม
โอ้แหลกมากเอาตรง
อันนี้ ค้างฮะถ้าเห็น ฝั่งนายถ้าเห็นฝั่งนายก็น่าจะค้างเหมือนกันต่อยกระตุก
โอ้ย โอ้ค้างมันเซิร์ฟไม่ค่อยดี
โอ้ my god โอเคมาแล้วมาแล้ว
อืม
โอเคนะฮะซึ่ง โอ้โห
โอเคเริ่มมาแล้ว
ซึ่งตอนนี้ผมก็ซื้อเมาส์ ใช่ตอนนี้ผมก็ซื้อเมาส์ใหม่มาด้วยนะครับลองเมาส์ใหม่กันแหมที่ลองมัน ได้ได้อยู่เมาส์ใหม่เนี่ยใช้ได้ใช้ได้ โอเค ต่อเลยพวกต่อเลยพวกต่อเลย ไม่มีใครต่อไปกลางต่ออีกกันนะ
แล้วด่านนี้เตียงอยู่ไหนวะ
ในบ้านในบ้านโอ้ my god เปิดบัตรครับตายกันนี่คนเริ่มตายแล้ว ยังไม่เข้าใกล้จุดศูนย์กลางเลยแม้แต่นิดเดียว โอเคมานะฮะ
ติดเคาน์เตอร์มากก็เลยกดดับตัวที
<laughs>
ไม่น่าเลย
โอเค ไอ้แล้วเขาไปอยู่ข้างในขอมั่ง
ที เอ็น เอส
ครับ
อาการไม่สบาย
อืม
เสียงผมแปลกๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับไม่สบาย
กันละครับตามนั้น สี่
ไม่สบายหนักด้วยแหละ
บอก
ผมเล่น Minecraft กากก็ยังว่าอะไรนะแม่ ไม่ได้เล่นขนาดนั้น
<laughs> นายเขาไม่ค่อยเล่น Minecraft นะฮะ
อย่างมากก็พีดีแล้วแหละ เคาน์เตอร์
นั่นแหละครับ เราอยู่สีแล้ววะสีแดงใช่ไหม
สีแดงครับ
แดงมีเอ้ยยังมีสี่คนอยู่
นะ
วางใจได้มี
อ้าวทำไมสีส้มสีเหลือเหลือหนึ่งคนวะ
คนเขาออกมั้งหรือไม่ก็ไม่พอตั้งแต่แรกเริ่มเกม
โอ้โห
โอเค
เป็นจังซีนี่เอง
ไปเลยพวกด้วยใจร่าเริง เราบล็อกมาไม่ต้องห่วง
ลงเจ็ดไอรอนคืออะไรวะ
โอเคนะฮะซึ่งด่านนี้นะฮะด่านดราก้อนเป็นด่านที่ เรียกได้ว่าตรงกลางจะมีเหล็กเยอะมากนะฮะ
โอเค
ออกกันมาเป็นพรวนกันเลยทีเดียว โอเค แต่เป็นด่านที่ตกง่ายชิบหายแม่งรู
ตีพูดเดียวกันเองได้ไหมเนี่ย
รูเยอะมากนะ
รู้อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยนิด ด้านขวาแกมีคนเล็งแกอยู่ ระวังไว้ด้วย
รู้ทำเยอะรู้ทำ ทำหมอกระโดดไหวไหม กลับไปเอาบล็อกแป๊บ
โอ้ยปุ๊บปุ๊บ อุ้ยไฟเหรอโอ้แพ้ อ้าว
สีน้ำเงินไปแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้นายไปไฟมาใช่ไหมนะ
มันเลื่อนเหลือน้อยมาก
โอ้รู้สึกน้ำเงินจะบวกกับไอ้นี่เรียบร้อยครับน้ำเงินไปหมดแล้วฮะ ขอบคุณครับ โอเค เคเคเค
กดผิดเลย นี่เราเอาของมาฝาก
ครับ อะไรอะ
แต่ว่าสีอะไรไปแล้ววะ
เพื่อ ไปแลกอะไรมาเยอะแยะครับ
กดผิดครับ
<laughs> ไปเอาเหล็กมาใส่ไปแลกเป็นกล่องซะ
ก็เลยสิ หน้าที่คุณ
หน้าที่การบ้านก็จะให้เป็นหน้าที่ของคนอื่นนะฮะเราก็จะไปบวก โอเค
ได้ข่าวทำการบ้านยังไม่เสร็จไม่ใช่หรอครับ
<laughs> โอเค โอเคอยู่ สีเหลืองหรือจะไฟฮะสีเหลืองหรือจะไฟเขียวด้วย
ไปดู
จะวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ทำไมโอ้ยกระเด็นตาย
อะไรนี่ถูก
ลากละลาก้อย
เฮ้ยมาเหรอ ไฟเหรอไฟเหรอ สีเขียวไฟเหรอเฮ้ยมันเข้ามาแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก
มีคนยิง support ให้ขอบใจมากพวก
จัดได้ยังครับตัวนั้น
ตายแล้วครับเพื่อนเรามีธนู
โอเค
ดีไป
เฮ้ยต้องมาเออ
ดู อ่าอืมอืม เนื่องจากผมตายบ่อยๆก็เลยผมจะเอาชุดเกราะระดับหนึ่งกับดาบระดับหนึ่งพอ นะฮะ
หมวกเทียมในกล่อง นี่ซื้อหมวกมาหมวกตั้งเยอะแยะ
อืม
ไอ้โอ้ยคนผิดแก
<laughs>
อ่ะใครเอาของเอาไปเลยครับ นิดดูในกล่องซะด้วยนะ
มันมีอะไรอ่ะ
ดูดิ
โอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหนาย my goodness ไม่กอด โอเคครับพี่แอนเรียบร้อยฮะ เตรียมพร้อมบวกครับ
พี่แอคเอาไปทำอะไรวันนี้
เพื่อเพื่อเนียนเนียนเดินไปทุกฐานคนอื่น
แอคเขาเอาไว้นี่ไว้ตัดต้นไม้
โอเคครับสร้างบล็อกให้มากกว่านี้เพื่อป้องกัน
แล้วตรงนี้ไม่มีเพชรเหรอวะ
อยู่ตรงนู้นเพชรอยู่ตรงกลางนู่น
โอ้โหก็โอ้โหเหล็กเทียบเบย
โอเคนะตรงนี้ก็จะมีรูรูถ้ำนะรูเยอะมากเลย โคตรเนียนนะบอกเลยรูเนี้ย
โอ้โหเหล็กฉ่ำสิบเอ็ดอัน ฟรีๆ
เหล็กแม่งเกิดตลอดอะ
แล้วทีนี้จะกลับยังไง เฮ้ยนิดฝั่งเราอยู่ไหนวะ
หรือจะไฟ หรือจะไฟเออตาย
นิดร่างกายอยากปะทะแล้วก่ะ
ดีมาก ตายด้วยหมัดครับ
เฮ้ยนิด เราอยู่ฝั่งไหนวะลืม
อะไรอะ
เอาอีกแล้วไหม ถ่ายอยู่ฝั่งไหนวะ อ๋อใช่แล้วเจอแล้ว
แก อ๋อ คิดว่าหาไม่เจอแล้ว
นี่เอาเหล็กมาฝากสามสิบหกอัน
ดีมาก โอเค ขอบใจสปอนเซอร์หมวกกับรองเท้ามาก โอ้ขอบใจมากหูเล็กบานเลย
ดีมากโคตร
และจุดจุดนี้นี่ต้องการบวก บวกแป๊บ ไปแล้ววิ่งครับ เราต้องไป
อ๋อไอ้ยี่ไฟ ไฟพวกนี้ไม่เอาเอื้อแพ้
<laughs> เห็นตายต่อหน้าเลย
ไม่เป็นไร เรายังมีของตั้งเยอะแยะนิด
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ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  โอ้โหเมื่อกี้ถ้ากดถ้ากดชิปไม่ทันนี่ อนาถนะ
นี่ครับ
ครับ
เอ่อมีคำถามมาถามครับ
ว่า
อะไรพูดกันก็อย่าโกรธนะ
นะฮะ
คนนั้นนะครับคุณคงรู้ดีเขาถามว่าคุณชอบเขาไหมครับ
พี่แอค อืม
ที่เปิดมาหาประเด็นในคลิปเลยนะเนี่ย
เรื่องนี้ตัดสินใจยากนะฮะ
ตอบให้ว่องครับกูเกียไปถามต่อ เดี๋ยวเขาก็ทำไมไม่ถามบนทั้งเป็นแม่กูเลยโหย
<laughs>
เป็นขี้ข้าหรือเพื่อนมึง นะเอ่ยชื่อไหมครับจะได้รู้กันเลยดิ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค ไปเลย
เป็นความลับทางราชการไปก่อน
นี่นี่คนบอกนี่ถ้านี่ รู้แล้วก็นี่ก็บอกเลยนะเกลียดเกลียดมาถามบ่อยๆ
<laughs>
เอาในคลิปนี้เลยได้ไหม
อย่าเลย
หรือยังไงเนาะ อืม
เสียดายถ้าตรงกลางโดนยึดไปแล้วแหม
อืมไม่ต้องมาโดนยึดจะเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง
<laughs>
ปวดถึงขวด วันดีสีเขียว วันดี
โอเค ได้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตีชนะด้วย
นี่นายโหดครับนายโหด
เอาเหล็กไปเก็บก่อน ให้คุ้มค่า เกือบหนึ่ง stack อะนี่หนึ่ง stack
อืม
เฮ้ยไม่หนึ่ง stack เกือบหาย
คิดว่าตายแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไปแล้วไม่ถูกแล้ว นี่ทานที่ไหนวะ
ไม่อยู่แล้วค่ะ อ้าวหาไม่เจอ
เออเดินเก็บตะเต็ม stack แล้วอะ อยากจะยิงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ
จะ จังหวะนี้
อ๋อเห็นแล้วเอออย่ายิง
จะจะเสี่ยงละจะเสี่ยงละเสี่ยงทุบเตียงแล้ว สีอะไรดีวะ
นิดช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ
มีคนยิงเราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
ไม่รู้เราต้องเข้าฐานให้ได้เราจะเอาเหล็กไปฟางคน
ไปเลยไปเลยไปเลย
อืมไม่ใช่ตรงนี้นะยา
โอ้ย เฉียด เฉียดเลยครับโอ้โหเฉียดหน้า
อุ้ย
เออตายเองอ้าวโง่มา
ตายหมดแล้ว
โอ้โห ไม่เป็นไรฮะเหล็กเราเยอะครับเรารวยเหล็ก
ขอคิด ขนมปังแน่นอน
อืมเมื่อกี้โคตรพลาดเลยพูดเลย น่า ขนมปังทำไมมันเยอะขนาดนี้
ก็แลกมา
<laughs> เออโอเค
ไปต่อ ร่างกายอยากปะทะ
เออ
นี่ตอบในคลิปเลยได้ไหมขี้เกียจถามแล้ว
อืมมันจะดีเลย
เฮ้ยโดนยิง ดีแล้วไม่เอาเหล็กไป
แจกโว้ย
เฮ้ย เหล็กหลายๆแตกหายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออยู่นี่
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ
เอาไปไม่บอกไม่กล่าวเลย
ใครไม่ ใครไม่ยิงถึงลักษณะเนี่ย เจอได้หลังเซเว่นปิดพวก
โอ้โหเราไปเป็นปิ๊บจะเจอเลย
<laughs> จะว่าแต่จะไปยึดกลางเลยตอนนี้ยังออกจากบ้านไม่ได้เลย
อ้าวโดนขังเหรอ โอ้ไม่ได้
เปล่าก็เหมือนจะมีใครยิงสกัดไว้ตรงทางคงไม่มีใคร
นี่โดนขังที่บ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยสีเหลืองยังไม่แตกใช่ป่ะ
ไปดีกว่า
อ่า เจอกัน ชีวิตเรามีไว้มีไว้เสี่ยงโอ้กระตุก
เออ เออ เอาเอาเอากระตุกเอา ได้เดียวนะ
ต้องสู้ถึงจะชนะ
ว่าเกมนี้น่าจะยาวอ่ะ
เออ
ไหนวะอ๋อไดมอนด์ตรงนู้นนี่เอง ไอแคนซี
ตั้นหน้าโอ้โห พูดเลยว่าสีเหลืองยิงสนูโคตรว่าวอ่ะ
อุ้ยอุ๊ยอยาอยาขอโทษขอโทษโน
บอกมาพวก แล้วครับศึกดวลทางไกลอะใครจะแม่นกว่าน่าจะวันนี้
นิด นิด
ฮะ
นิดตอบเลยนะปอ
อืมลำบากใจมากเลย อย่าเลยดีกว่า
ถามว่ายังมีความรู้สึกอยู่ปะ
อืม
ฮะ
คำถามนี้มันก็ยังไงอยู่อ่ะ มันก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ
อ๋อ โอเค หนูคิมเราก็คงจะเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
ก็แคสเคาน์เตอร์อยู่ไม่ได้แคสอะไรไม่รู้ไม่สน ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เรา
มาแป๊บแป๊บจังหวะนี้เนียนนะเนียน เราต้องไปหาเหลืองให้ได้ฮะเอาเหลืองก่อนเลยจังหวะแรก
สุดยอด
คุณคิดว่าคุณแม่นหรือเปล่าฮะสีเหลือง
วัด เฮ้ย
โอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ยลอยกลางอากาศ
เฮ้ย อ๋อ
What the hell
เมาเองเมาเอง
เอออ้าว บินเฉยเลยนายหลุดไหม
ฮะ
นายหลุดไหม
ไม่หลุดอ่ะ
อ้าวเหรอไม่เป็นไร เราหลุดเฉยเลย
อ่ะแล้วจบคลิปยัง
โอเคฮะ
จบเลยก็ได้นะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาใหม่
อ่าเข้ามาใหม่ดีกว่าเขาก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ ก็ไปแล้วสวัสดีครับ